สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างประตูมังกรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เข้าไปไหมครับนี่นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมันเข้าช้าหน่อย ภาคใหม่นะ ภาคใหม่นะหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งนะ เอาตัวเทพๆอ่ะตัวนี้ คำนี้เลยนะ แต่ก็รอนะ มันรอนานหน่อยนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอตอนตอนที่มันมานะ นี่แหละครับก็มากันแล้วนะ แต่ว่าฝนตกนะ เดี๋ยวผมลดเสียงหน่อยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาสร้างเลยวิธีแรกก็ เอา บอกอะไรนี้ ถ้าคนที่สร้างเป็นแล้ว ถ้าผมสร้างซ้ำก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคนที่สร้างเป็นแล้วก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะ ผมทำสำหรับที่ได้เป็นนะ ไม่เกินหนึ่งสองสาม สี่ สี่สามสองสามสามมันนะ สามนะ สองสาม หนึ่งสองสาม ต้องโยนหลุมนี้นะ ต้องอยู่ตรงกลางของหลุมเท่านั้นนะ ด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้อยากทำ ถ้าใครอยากให้ผมสอนแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ นี่มันนะฮะนี่ครับเป็นอย่างนี้นะ แน่ นี่นะ เข้าไปครับ เข้าไปนะ เนี่ยก็เป็นรูปมังกรอย่างนี้นะ ภาคภาคศูนย์จุดสิบเจ็ดก็ได้นะ ขอขอให้เป็นของจริงนะ ลูกตานะ อ่าเป็นไรเนี่ย ช่างมันเดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะอันนี้ฝนตกมานะ ฮะ แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะ และกดติดตามนะ ปุ่มข้างล่างนะ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ